One, two, three, come on!
ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าอันนี้เฮ็ดน้ำซาวปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ วัตถุดิบของเฮาก็สิมี กระเทียมหอมแดง ทุบพอแตก ทุบให้มันพอแตกแล้วก็กะปริมาณเอาจ้า ว่าสิใส่น้อยใส่หลายส่ำใด น้ำเปล่ากะปริมาณเอาแล้วก็น้ำปลาร้ากะปริมาณเอา กะปิกะปริมาณเอาจ้าน้ำตาล กะปริมาณเอา ผงชูรสผงนัวเฮากะปริมาณเอาจ้า ทุกอย่างผสม เอาผสมคลุกเข้ากันจ้าแล้วก็ ผสมเรียบร้อยแล้วเฮากะ เอามาตั้งไฟ ต้มไปจักหน่อยจ้ะ ให้หอมแดงกับกระเทียมสุก ชิมรสก็เป็นอันใช้ได้ ซาวกับน้ำปลาร้าเฮาเลยพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมาแล้วจ้ะแม่กองน้องแพรวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพามากินขนมจีนซาวน้ำจ้ะพี่น้อง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าสูตรแม่กองเองจ้ะ มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้มาผู้เดียวขออนุญาตคนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆจ้ะกินง่ายๆขนมจีนซาวน้ำปลาร้า สูตรแม่กองนี่ล่ะ สูตรมั่วๆ <laughs> ผักลวกเฮากะ อยากกินผักหยังเอามาลวกใส่เลยจ้ะแม่กองเอาถั่วฝักยาวแล้วก็ ถั่วพูผักบุ้งมาลวกใส่กันแต่จริงมันก็สิมีผักกันจองเนาะบ้านเฮาผักกันจองแต่แม่กองไปหา เบิ่งอยู่รถพุ่มพวงมันบ่มีพี่น้อง เอาแค่ที่มีจ้ะ แล้วก็ผักกินกับเฮาผักสดเฮาแม่กองขาดบ่ได้คือมะระนี่ล่ะแล้วก็ผักกาด ผักกาดอีหยังบุแม่กองบ่รู้จักชื่อ <laughs> ผักกาด เขียวผักกาดอันนี้เฮานี่แหละ แล้วก็ถั่วฝักยาวอันที่บ่ลวกพี่น้อง บ่เว้าหลายเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ขอโซยก่อนเด้อ หิว มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ สูตรน้ำปลาร้ากะเฮ็ดง่ายๆดอกพี่น้อง แม่กองเฮ็ดให้เบิ่งต้นคลิปเมื่อกี้นี้ เฮ็ดบ่ยากดอกจ้ะ เข้าท่าเข้าท่า มาเด้อจ้ามาเด้อกินนำกันมาเด้อ ขออนุญาตมัดผมซะก่อนพี่น้อง แล้วมัน ลงมา อัน มะระ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิว่ามันบ่ขม ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็สิว่ามันขมเนาะพี่น้อง สำหรับผู้มักกินก็ มันก็บ่ขมปานใด ทักทายเว้านัวหัวม่วนกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อขี้หน้าแม่กองนะ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นหมู่กันไปยาวๆเด้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่อหน้ากัน อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวลอยหนีจากกันเด้อจ้า เพื่อนเก่า ผู้กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ แม่กองขอบคุณหลายๆจ้า เพื่อนใหม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ฝากช่องหน่อยเด้อจ้า น้องแพรวพาเพลินจ้า สำหรับผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ ฝากช่องน้อยๆแม่กองหน่อยเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า เผ็ด จะไปหาแนวมาแก้เผ็ดก่อนพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย